ไปไป ลงน้ำ กินน้ำได้จะขึ้นมากินยา ยายเอาไว้ให้คือเก้าไปเร็ว ลงน้ำเลย วันนี้อากาศเหมือนฝนจะตกเลย ฮ้อนกะฮ้อน ฝนก็คือสิตกแต่บ่ตกจักเทีย ลงน้ำเด้อลงน้ำเด้อ ไปลงไป มันฮ้อนนอนน้ำไปลูกไป ไอเสือไก่เจียมขึ้นนานมาแท้นอพูดไอเสือไก่เจียมมาควายเขาขอละพูน ไปเลยลงน้ำเลย พี่เสือกับพี่เจมเอาฝูงใหญ่เข้าคอกแล้วหนู ลงน้ำแม่ลงน้ำแม่ลงน้ำแม่ เห็นบอลูกพาลงน้ำนี่ฮะ ลงไปลอยอยู่น้ำนู่นเร็วๆให้มันเย็นสดชื่นเร็วๆแล้วขึ้นไปกินยา เดี๋ยวยาเอายามากองไว้ให้ ถึงเราจะไม่ได้ไปกับฝูงใหญ่แต่เราก็มีหญ้ากินทุกวันนะ น่าลึงน่าเออเย็นสบายเลยป่ะ เย็นสบายอยู่ เพิ่นน่ะ หนูหนูเย็นสบายมากเลยค่ะ หนูหนูไม่ได้ไป หนูหนูไม่ได้ไปกับฝูงใหญ่นะหนูอยู่บ้าน หนูหนูไปกับฝูงใหญ่ไม่ได้เดี๋ยวหนูวิ่งพาฝูงใหญ่วิ่งหนีบันเทิงเลยนะ